3 2 1 เปิดคลิป สวัสดีครับ พวกเรา teamtoday ครับ พิมพ์ครับ
นุ้ยครับ
ไม่มีแล้วหรอ
นุ้ยครับ
<laughs> ลืมเหมือนกัน <laughs> โอเค แล้ววันนี้พวกเราก็จะมา
Reaction
เพลง
Life Goes On ของวง BTS ครับ ไม่ ช่วงนี้แบบต้องอังกฤษถูกหรือผิดเปล่าไม่รู้ ชื่อเพลงนะ Life Goes On
นี่เพลงนี้มันเป็นยังไง
ฮะ
เป็นยังไง บอกก่อน
ไม่รู้อะแต่รู้ตรงว่าถ้าแปลไทยก็แปลว่าอะไรอะชีวิตต้องเดินต่อไปอะ เพราะกูแปลเพลงเกาหลีไม่ออก
โอเค
ตรงไหมครับ
ไม่เคยมีการเตรียมตัว คน <coughs> ดูเขาจะบ่นว่า channel เหี้ยนี่มันไม่เคยมีการเตรียมตัวอะไรเลย
เราเรียวๆทุกอย่างเลย
<coughs> มา ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปดูกันเลย
เฮ้ย ไม่ได้ครับก่อนที่เราจะไปดู
ต้องกด ไลค์แชร์
ของช่องอื่นนะครับ
Subscribe ทุย <laughs> ช่องเราสิ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม อยากให้ถึงพันแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้จะถึงพัน
ไม่ใกล้จะดูแล้วเนี่ย
อ๋อ โอเค มาครับผม โอเค
พร้อมแล้ว
ไปดูกันเลย ฟังก์ชัน อ้าว ไม่ติด
โทษนะอยากนั่งสบายๆอ่ะ
ปิด
ได้ดูเข้าใจอ่ะ
เฮ้ย
어느 날 세상이 멈췄어. 아무런 예고도 하나 없이 꿈은 기다림을 몰라서 눈치 없이 와버렸어. 발자국이 지워진 거리 여기 남아져 있는 나 혼자 가는 시간이 미안해 말도 없이 yeah.
오늘도 비가 내릴 것 같아. 흠뻑 젖어버렸네. 아직도 멈추질 않아. 저 먹구름보다 빨리 달려가. 그럼 될 줄 알았는데 나 겨우 사람인가 봐. 몹시 아프네. 세상이란 놈이 지갑기 덕 분에 눌러 보는 먼지 쌓인 코
MV ดูหล่อจัง ดูหล่อมาก
เฮ้ยวัน
감기 넘어진
แบบนะ จริงเพื่อนๆมีใครคิดเหมือนผมไหม เพลงมันดูแบบเหมือนคล้ายๆสเตโกเลยนะ ที่แบบฟังแล้วแบบดูสบายๆอ่ะเพลงแบบว่าดูแบบ อารมณ์เหมือนเราแบบใช่ใช่เป็นเพลงที่แบบ
Stay Gold คืออีกหนึ่งเพลงอ๋อ
บอกท่อนที่แบบว่า วงกับเราแบบยังอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ย
แต่เพลงเนี้ยเปิดมาดูฟังแบบสบายๆหูดีนะเออชอบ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 ดูฟังได้เรื่อยๆอ่ะ
청하는 엇박자의 춤 겨울이 오면 내 시작 더 뜨거운 숨.
끝이 보이지 않아 출구가 있긴 할까 발이 떼지질 않아 않아 oh. 잠시 두 눈을 감아 여기 내 손을 잡아 저 미래로 달아나자. Like an echo in the forest 하루가 돌아오겠지 아무 일도
เหมือนเล่าความทรงจำปะ
Flashback flashback
이 음악을 빌려 너에게 나 전할게. 사람들은 말해 세상이 다 변했대.
เฮ้ยโคตรเท่มีลงจังหวะ
นี่ขนาดใส่ชุดนอนนะ
멈춰있지 마 어둠에 숨지 마 빛은 더 떠오르니까 끝이 보이지 않아 출구가 있긴 할까 발이 떼지지 않아 않아 oh. 잠시 두 눈을 감아 여기 내 손을 잡아 저 미래로 달아나자.
จบแล้วเหรอ
เกิน
เฮ้ยกำลังเพลินกำลังเพลิน เออจบแล้ว work อ่ะ
คือแบบ อะไรนะคือเราฟังไปอ่ะมันมี ผมจำได้ฉากหนึ่งที่แบบว่าวีอ่ะที่ขับรถอยู่อ่ะ มองไปที่อะไร stadium อ่ะ คือเหมือนประมาณว่า คิดถึงแฟนคลับไงเพราะตั้งแต่เจออะไรร้ายมาที่ผ่านมาไง
อ่าฮะ
ใช่เวลาที่แบบว่าเจอเรื่องโควิดกันแหละ
อ๋อ
อันนี้ผมว่าเดานะแต่เห็นแบบมอง แล้วก็มีฉากที่จินอ่ะที่ตอนที่คิดว่าจบเพลงจบแล้วอะ
อืม อ่า
ไม่เห็นเห็นข้างหลังไหมข้างหลังที่แบบว่าแฟนคลับไม่มีแฟนคลับเลย
อ่า อ่าใช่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 
เราเหมือนเราให้ความหวนความคิดถึงอ่ะ
อ๋อก็คือ
ใช่ไหม ตามเพลงเลย
แบบว่านึกถึงความทรงจำตอนมีแฟนคลับอย่างเงี้ยเหรอ
เออแล้วแบบว่าพอตอนนี้
เขาก็มีแฟนคลับอยู่ตลอดนะแค่ไปดูไม่ได้ใช่ไหม
แล้ว แต่พอตอนนี้มาแบบว่า เจอกันอ่ะ หวนคิดถึงกันอ่ะ
อา
เพลงจะให้ไม่เพลงไม่ได้บอกให้ดูเศร้าเลยนะแต่เพลงแบบว่า คิดถึงอ่ะ flashback อะที่มี
ใช่นะแต่
flashback กลับไปอ่ะ
แต่เพลงที่รู้สึกเลยนะคือดูมันฟังสบายแล้วก็แบบทุกครั้งที่มันจะแบบมีพูดถึงความทรงจำตลอดเลย
อืมอืม
เออ คือ ภาษาเกาหลีไม่ได้เลยนะครับภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรงด้วย
ผมก็มองจาก MV อย่างเดียวไปนะ ตรงๆเลยครับ
<laughs>
เพื่อนๆอย่าว่ากันนะ
โอเค ก็สำหรับ คลิปนี้ป่ะต้องปิดคลิปแล้ว
จะให้ปิดกันไหมอ่ะ
เออ
เขาคงบอกไปไป
เอาไปไปเหรอ
ไล่เราออกไปไป
โอเคครับผมก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบ reaction คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่ต่อไปนะครับผมจะได้
ครับผม
ทำไปนานๆยังเหลือเพลงที่เพื่อนๆ request มาอีกเยอะเลย
พวก
คอมเมนต์บอกใต้ล่างกันได้นะครับผมว่าอยากให้ทำอะไรต่อ พวกเราอ่านกันทุกคอมเมนต์นะครับผมเหมือนเดิมครับนุ้ยเป็นคนตอบคอมเมนต์
เออ มันหลุดได้ไงพวกเราที่ช่วยกันตอบครับ
<laughs> อาจจะช่วยกันตอบจะช่วยกันตอบโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายทุกคน
เออ
그런 모두 제자리에 있을걸. 언제부턴가 내가 날아가고 있잖아. 그 거린 뒤에는 순간 떨어질까봐.